ก็จะขึ้นเรื่องที่มันเป็นเรื่องสำคัญสำคัญขึ้นมา
สวัสดีค่ะทุกคน โอเควันนี้พบกับช่อง
สำหรับคนที่จะมีการเริ่มต้นอะไรเกิดขึ้นในช่วงนี้เนี่ยนอกจากมันเป็นการเริ่มต้นที่อนาคตได้รับการการันตีไว้แล้วเนี่ยมันยังเป็นการเริ่มต้นในสิ่งที่ดูว่าน่าจะเป็นงานซึ่ง
กิกิ กิกิออนเอ วันนี้นะคะ เราก็จะ
เหมาะกับตัวตนของเราเหมาะกับความเป็นเราแล้วก็มันยังตอบโจทย์ทางใจเป็นงานที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขที่เราจะได้ทำดีนะคะโอเคยังไม่เห็นเรื่องอุปสรรคในเรื่องการทำงานก็แล้วกัน
มาอัดเล่นๆเพราะว่า ไม่มีอะไรทำนั่นเอง คือจะอัปเดตนะคะตอนนั้น ถ่ายคลิป ล่าสุดนะคะ
ความรักที่มาเป็นเพจเหมือนกันพลังงานเพจมาที่12เนี่ย
คือ แบบว่า มันเด็กตอนเรานั้นเราเด็กมากเลยนะคะแต่
มี The Anchor อันนี้คือเป็นไพ่ Emperor ในชุดปกตินะ
แล้วก็ตอนนี้ก็
Emperor พลังงานที่เจาะจงไพ่ใบนี้จะพูดถึงอสังหาริมทรัพย์เพราะฉะนั้นเนี่ย
โตแล้วก็เลยอยากมาอัดนะคะผ่านมา 4-5 ปีแล้วแหละ ก็คิดถึงคนดูทุกๆคนเลย
กำลังคิดอะไรอยู่เกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นฉันจะซื้อบ้านดีไหมฉันจะซื้อคอนโดดีไหมเนี่ย
แต่ คือ ไม่ค่อยได้อัด
มันดูเป็นไปได้ที่เราอาจจะมีอะไรแบบนี้นะคะหรือ
ไม่ค่อยได้อัดเลย รู้สึกคิดถึงคนดู แล้วก็คิดถึงคนติดตามด้วย
เนี่ยแต่ละสำนักเขาก็จะชอบมีแบบว่าใช้ชื่อประหลาดๆแตกต่างกัน
แต่ว่า เราไม่ได้มาอัดธรรมดาค่ะเราจะมาแข่ง challenge กับตัวเอง
เป็นอัศวินเหรียญแล้วก็ Judgment วิมี3 ดาบขึ้นมาใบสุดท้ายเป็น Emperor นะคะ
อันดับแรก นะคะ เราต้อง มัดอันนี้ก่อน
อัศวินเหรียญเป็นไพ่ที่ดีมันให้พลังงานที่ช้าเมื่อกี้มันจะพูดเหน่อนิดนึงหรือเปล่า <laughs> บางทีพี่ลินก็ชอบพูดเหน่อในคลิปนะแล้วก็มีคนถามพี่ลินมาว่าพี่ลินเป็นคนจังหวัดอะไรเราเป็นคนกรุงเทพ
มัดทำไม มัดทำไมก่อน มัดไปเถอะ มัดไม่ได้
แต่ว่าเราพูดเหน่อเพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะให้อภัยนะโอเคย้อนกลับมาที่คำทำนายอัศวินเหรียญเนี่ยเป็นพลังงานที่ดีในเรื่องของการเงินถึงแม้มันจะเป็นพลังงานที่ช้าแต่ว่า
มัดไม่ได้ มัด จึ๊บ มัดไม่เป็นค่ะแม่ วันนี้แปลกนะคะออกคลิปคนเดียว
มันเป็นพลังงานที่มั่นคงนะคะมันจะให้ความรู้สึกถึงการที่รายได้บางอย่างมันเข้ามาสู่ชีวิตของเราอะ
ปกติจะมีแม่ด้วยแต่ วันนี้ แม่ขี้เกียจอัดค่ะ
ในลักษณะที่อาจจะไม่หวือหวาแต่ว่ามันสม่ำเสมอแบบขายของสมมติขายของออนไลน์ยอดมันก็เข้ามาทุกวันเคยเข้ามาเท่าไหร่เคยเข้ามาวันละ1,000
จบนะคะ ขอไปตอนที่มัดเสร็จก่อนนะคะอีกนาน
2,000 3,000อะไรก็ได้นะคะมันก็เข้ามาอย่างนั้นมันไม่ได้พุ่งปรีเพราะฉะนั้นเนี่ย
ได้แวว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 ได้
Emperor พลังงานที่เจาะจงไพ่ใบนี้จะพูดถึงอสังหาริมทรัพย์เพราะฉะนั้นเนี่ย
ฟิวฟอสุด อ่ะ
ถ้ามีใครกำลัง
เราจะมาแข่ง challenge นะคะ
ในหลักการทางพลังงานนะเราต้องเชื่อแบบนั้นเอาไว้ก่อนเพราะว่า
แป๊บหนึ่งนะคะ
ถ้าเราเชื่อว่าเราทำไม่ได้เราก็จะทำไม่ได้มันเป็นการตัดโอกาสของเราทันทีนะคะตั้งแต่ที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้แต่ว่าถ้าเราคิดเอาไว้ว่าเรามันทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้มันไม่แน่ระหว่างทางที่เราทำไปเราอาจจะเจออุปสรรคบางอย่างหรือว่า
เอ้ยมันมั่วอยู่แล้ว นี่นะคะ อันนี้ มีคนรู้จักไหมเนี่ย กลัวมีคนไม่รู้จักจังเลย
เจอสิ่งที่ทำให้เราต้องเปลี่ยนเส้นทางมันมีจริงๆมันไม่ใช่
นะ คือ
จะพูดยังไงดีนะมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ทุกอย่างมันจะเป็นไปได้มาอันนี้เป็นเรื่องของอุปสรรคนะคะขึ้นมาเป็นสี่ดาบ
แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึง อ่ะอันนี้น่าจะเห็นแล้วนะคะ เราจะสลับมั่วก่อน
สี่ดาบเนี่ยเห็นปุ๊บมันทำให้นึกถึงพลังงานของเดือนที่6ซึ่งพูดถึงเรื่องของสุขภาพได้นะคะเพราะว่าสี่ดาบมันสามารถหมายถึงการพักฟื้นเยียวยาหลังจากที่แบบไปลบตากตรำลำบากมา
เราจะสลับมั่วก่อนนะคะ เฮ้ย สลับมั่วค่ะ
ก็บางคนอาจจะมีปัญหาสุขภาพเกิดขึ้นได้เล็กน้อยหรือว่าถ้าไม่ใช่เรื่องสุขภาพนะคะมันก็จะเป็นลักษณะที่
มั่วมากใครดูทันบอกหน่อย อ่ะ โอเคเสร็จแล้วนี่
อะไรบางอย่างที่เรากำลังรอคอยอยู่มันอาจจะมีภาวะชะงักงันหรือชะลอตัวเกิดขึ้นได้
ให้ทุกคนดูอ่ะ
นิดนึงอ่ะเป็นช่วงพักฟื้นก่อนที่จะออกไปลงสนามรบใหม่
มันมั่วมาก มันมั่วมากเลยใช่ไหม
มันมีพลังงานเรือนอย่างกำลังจะสิ้นสุดลง
นะคะมันมั่วมาก
เรากำลังจะออกจากงานแต่เรายังหางานใหม่ไม่ได้เป็นไปได้นิดนึงนะคะอดใจรออีกนิดนึงนะ
รำคาญอันเนี้ยทุกคนขอไม่ใส่นะ ขอโทษที่ไม่ใส่แต่ขอไม่ใส่นะคะ
ยังไงมันต้องมาแน่นอนโอเคใบสุดท้ายนี้จะเป็นศาลจักรวาลเป็นแม่น้ำเป็นไพ่ที่ดีมากๆคือแบบเราเห็นแล้วเรานึกถึงที่เราอ่านเพจเหรียญไปตอนแรกไพ่ใบนี้บอกว่า
มาจากไหนนี่ ช่างเถอะ <laughs> สลับก่อนสลับเดี๋ยวสลับให้
เราอยู่ในทางที่ใช่เราอยู่ในกระแสธารของสิ่งนั้นแล้วถ้าแปลตรงตัวจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ตอนแรกพี่ลินได้อ่านเพจเหรียญเอาไว้ว่าเพจเหรียญนี่คือเพจที่มีการการันตีว่าอนาคตของเราเราจะเติบโตไปเป็นคิงมันคือหมายถึงเราอยู่ในเส้นทางที่ถูกไม่แน่ใจว่าจะหมายถึงเรื่องใดๆแต่ว่าถ้าดูจากสิ่งทั้งหมดที่ดูไปเนี่ยเรื่องการงานการเงินน่าจะเป็นพลังงานที่ใกล้เคียงกับข้อความนี้ที่สัปดาห์ที่4กันต่อเลยนะคะไพ่ใบแรกเนี่ยขึ้นมาเป็นราหูนะราหูช่วงนี้เขาอยู่ในราศีเมษนะคะ
ข้างหลังน่ารักไหมคะทำเอง นี่ค่ะ ทุกคนดูเลย มั่วไหม
สำหรับชาวราศีมีนเมษจะเป็นตำแหน่งของเรือนที่2 ซึ่งพูดถึงเรื่องทางการเงิน
เดี๋ยวจะแก้นะคะ
ราหูมีพลังงานของความเป็นต่างชาติอยู่นะคะซึ่งมันต่อเนื่องมาจากสัปดาห์ที่แล้วพี่ลินก็เลยรู้สึกขึ้นมา
มาเราจะเริ่มแก้ละ เราไม่ขอไม่จับเวลานะคะ
เพราะฉะนั้นสำหรับบางคนเนี่ยเรื่องทางการเงินที่เกิดขึ้นมันอาจจะเป็นลักษณะของต่างชาติเกิดขึ้นได้เรื่องต่างชาตินี่ไม่จำเป็นนะคะมันเป็นพลังงานที่เจาะจงมันจะไม่ตรงกับทุกคนเรื่องที่เป็นพื้นฐานคือเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องทางการเงิน
เพราะเรายังไม่ค่อยเก่งเนาะ เราจะ ทำ
เราอาจจะมีรายได้เข้ามาจากต่างประเทศหรือว่าเรามีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับต่างประเทศ
เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูนะคะ
อันนี้เป็นพลังงานของราศีพิจิกซึ่งสำหรับชาวราศีมีนเนี่ยพิจิกเป็นตำแหน่งของเรือนที่9ซึ่งพูดถึงเรื่องของการเดินทางไกลไปต่างประเทศเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับการเดินทางไปต่างประเทศนะคะเรือนที่9ที่อาจจะมีค่าใช้จ่ายบางอย่างเกิดขึ้นต้องโอนเงินไปจ่ายค่าเทอมไปจ่ายค่าวีซ่าใดๆพลังงานสุดท้ายของเรือนที่9ที่อยากจะพูดถึงเนี่ยก็คือเรื่องของลักษณะความสนใจในอะไรที่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณนะคะมันค่อนข้างเรื่องนี้เฉพาะแง่มุมนี้นะมันจะค่อนข้างใกล้เคียงกับพลังงานเรือนที่12ซึ่งขึ้นมาในสัปดาห์ที่แล้วก็เป็นไปได้ที่ช่วงนี้ชาวราศีมีนอาจจะสนใจเรื่องแนวนี้เรื่องทางจิตวิญญาณอย่างเช่นอะไรดีนะ
ว่าเราไม่ได้ขี้โกงนะ เห็นไหม นี่ มาเริ่มกันเลย
แบบหันมาสนใจเรื่องเกี่ยวกับพลังงานจากนี้ไปเราจะไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเราอยากจะ manifest อะไรในชีวิตทำนองนี้เป็นไปได้
นี่ค่ะเราได้แถบข้างบนแล้ว
บอกว่าจะพูดเป็นเรื่องสุดท้ายแต่นึกได้เรื่องหนึ่งพลังงานเรือนที่ 9 มันหมายถึงเรื่องของโชคดีด้วยนะคะจะเป็นโชคดีคล้ายๆกันกับ
นี่เราได้แถบข้างบนแล้วนะ
พลังงานของเรือนที่6แต่เป็นในมุมกลับเรือนที่6 เป็นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆใช่ปะพลังงานเรือนที่9ก็จะเป็นโชคดีในเรื่องทั่วๆไปไม่ใช่ลักษณะลาภลอยนะคะ
ทุกคนเห็นหรือเปล่าอ่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ
เรื่องลาภลอยเราเว้นไปเดี๋ยวค่อยว่ากันถ้ามันมีอะไรขึ้นมาแต่ตอนนี้มันยังไม่ใช่โชคดีกับเรือนที่9มันจะมาในรูปแบบของโอกาสที่แบบมีเป็นพลังงานที่สอดคล้องกันกับเรื่องโชคดีของเรือนที่9 เพราะว่าไพ่ใบนี้พูดถึงจังหวะเวลาที่โอกาสต่างๆมันจะเข้ามาสู่ชีวิตเราได้ง่ายนะคะ
เห็นไหมคะ ลำบากจังเลย นี่ค่ะ น่าจะเห็นแล้วแหละ นี่ เห็นไหม เราได้แถบหนึ่งแล้ว
พลังงานพระจันทร์เนี่ยเป็นพลังงานของความเป็นผู้หญิงพลังงานความเป็นผู้หญิงคือพลังงาน receptive
เห็นไหม เราได้หนึ่งแล้วแล้วเราก็ได้สอง
มันจะเป็นเวลาที่ ชีวิตของเราเปิดรับพลังงานจักรวาลได้ยาก
3เอา 3 หายค่ะทุกคน
พลังงานจักรวาลเหล่านั้นมันก็จะมาในรูปแบบของโอกาสต่างๆ
ขอตัวไปแก้ก่อนนะคะ
มีคนที่จะไปทำธุรกิจอะไรบางอย่างหรือว่าถ้าเป็นคนทำงานแนวความคิดสร้างสรรค์เวลาคิดคอนเทนต์อะไรเงี้ย
เมื่อกี้ขออภัยทีนะคะ แต่ว่า มา
มันจะเป็นช่วงที่ความคิดเราดีนะคะคิดออกรัวๆประมาณนี้นะ
เบลอค่ะเนื่องจากตอนนี้ที่ถ่าย ก็ประมาณ
ต่อไปมาดูเรื่องของการงานนะคะ
4 ทุ่มแล้วนะคะ
ใบแรกขึ้นมาเป็นราชินีไม้เท้าอันนี้เป็นราชาดาบรีพีทมาเป็นครั้งที่สอง
4 ทุ่ม40 นาทีค่ะ ไปขอตัวไปแก้นี่น้องนะคะ
อันนี้เป็น 8 ดาบ แล้วก็ใบสุดท้ายเป็น2ดาบ โอเค มันขึ้นลักษณะความกังวลใจขึ้นมา
3อยู่ไหนนี่ อันนี้คือ 3อยู่นี่นะคะ 3 ค่ะ
2 ดาบเนี่ยเป็นเรื่องของการตัดสินใจไม่ได้คือจริงๆแล้วเนี่ยเราตัดสินใจของเราได้แหละ
อู้
แต่ว่า
ก็น่ากลัว
เราไม่กล้าที่จะทำตามที่เราคิดน่ะ มันไม่ใช่ลักษณะเลือกไม่ได้แบบว่าไม่รู้จะเอาอะไรดีระหว่าง1กับ2มันเป็นลักษณะที่ใจเรามันจะเอนเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะอย่างเช่น
อิ้วได้แล้วค่ะ
เราอยากจะเลือกงานที่1นี่แหละที่เขา offer เข้ามา แต่ว่าเรายังมีความกังวลบางอย่างอยู่ ซึ่งมันมาจากความคิดมากของเรามันเป็นไปได้นะคะ
แต่ว่า3 มันยังอยู่ตรงนี้เราต้องสลับซี่เราต้อง
8 ดาบเนี่ยมันไม่ใช่ไพ่ที่
ขอโทษค่ะ เราต้อง
บ่งบอกว่าจะต้องมีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นในชีวิตเราเสมอไป
สลับที่ 4 กับ 3 ให้ 3มาอยู่แทนที่ 4 แล้วก็ให้4 อยู่แทนที่ 3
แต่ว่า สิ่งที่มันบ่งบอกชัดเจนที่สุดเนี่ยมันจะมีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นในความคิดของเรามากมาย เราจะมองสิ่งต่างๆไปในลักษณะที่เราค่อนข้างกังวลนะคะ
ชึบ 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 ชึบชึบ
ราชินีไม้เท้าเองเนี่ยมันก็เป็นพลังงานที่พูดถึงความอยากจะออกไปทำสิ่งใหม่ๆ
ชึบ ชึบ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  ชึบ
แต่ว่า
เราจะมีเทคนิคของตัวเองนะคะ
ในขณะเดียวกันมันก็มีพลังงานของความเสี่ยงอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นใจหนึ่งเนี่ยพี่นินคิดว่าเราอยากไปแล้วอะ
นี่ค่ะเราได้แล้วค่ะ
แล้วคิงดาบมันขึ้นมารีพีทมันหมายความว่าจริงๆเราตัดสินใจแล้วอะแต่เรายังน่าจะติดประเด็นที่มันเป็นความเสี่ยงอยู่
1 2 3 4 นะคะ
ความเสี่ยงในที่นี้เป็นอะไรก็ได้นะคะมันมี
เดี๋ยวเราขอแก้แป๊บหนึ่งนะคะ
ดาบมันเป็นเรื่องของการสื่อสารค่อนข้างเยอะนิดนึงเป็นเรื่องของอะไรที่ไม่ค่อยมีตัวตนเพราะฉะนั้นสิ่งที่ยกตัวอย่างได้อย่างหนึ่งอาจจะเป็นประเด็นเกี่ยวข้องกับคน
เดี๋ยวแก้ให้ดูจะๆเลย เราไม่ได้ขี้โกงนะคะ
เราอาจจะมีความกลัวว่าเฮ้ยงานก็ดูดีเงินเดือนเขาก็ให้ตามที่ขอ
อาจจะนานนิดนึงนะคะแต่ว่าก็แก้ได้นะ
job description ก็ดูดีดูดี
อย่าว่ากันนะคะ
แต่ว่าไม่แน่ใจเลยว่าเข้าไปแล้วจะไปเจอเจ้านายแบบไหน หรือจะไปเจอเพื่อนร่วมงานแบบไหน กลัวจังเลย กลัวจะไปเจอแบบเดิมๆนะคะ แต่ว่า แปดดาบมันมักมีในของความกลัวเกินกว่าเหตุอยู่ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ถ้ามีความไม่สบายใจอะไร
คนเราได้ ชั้นหนึ่งแล้ว
พยายามทำใจให้สบายๆไว้นะคะ
8
สิ่งที่เราตัดสินใจเนี่ยดูไม่น่าจะผิดพลาดนะ
ไม่ใช่
โอเค ต่อไปเราจะมาดูเรื่องของความรักกัน
1 2 3 4 5 6 7 8
ขึ้นมาเป็น 8ไม้เท้า อันนี้เป็นราชินีดาบ
เราจะทำ
6 เหรียญ
9 10 11 12เราจะทำ9ถึง12ต่อ
3ไม้เท้า ไพ่มันยังขึ้นมาค่อนข้างมีระยะห่างนะคะ มี8ไม้เท้า 8ไม้เท้าเป็นลักษณะของความเร็วนะ พี่นินรู้สึกว่ามันต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราอ่านในมุมที่มันต่อเนื่องจาก
เสร็จแล้วค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วก่อนกันละกัน ก็คือสำหรับคนที่
ได้2 บรรทัดเลยอ่ะทุกคน
มีการเลิกราเกิดขึ้นหรืออยู่ในช่วงที่กำลังจะ
มันได้ 2 บรรทัดเลยอ่ะ
move on จากสิ่งเดิมเนี่ย
ก็คือจบแล้วนะ
มันให้
เกม
ไม่ได้เต็มแต่ว่าเราเป็นห่วงเขาเราสงสารเขา
นี่ค่ะ
เรายัง เราไม่คิดจะกลับไป แต่เราก็ยังหยุดคุยกับเขาไม่ได้หยุดถามไถ่ห่วงใยเขาไม่ได้นะคะ
เราได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 เลย
อ่ะไม่เป็นไรเราก็คุยกันไปก่อนจนกว่าเราจะทำใจได้ เพราะจริงๆแล้วมนุษย์เนี่ยฝืนความรู้สึกของตัวเองไม่ค่อยได้นะคะ
นี่
โดยเฉพาะในเรื่องพลังเริ่มต้นความรักใหม่ถ้าจะมีนะคะดูยังเป็นเรื่องของการพูดคุย
นะ ก็มันก็จะจบแค่นี้เลยนะคะ
แบบมีระยะห่างสำหรับบางคนมันอาจจะเป็นการพูดคุยแบบมีระยะทางไกลจริงๆอยู่คนละประเทศสำหรับบางคนมันอาจจะเป็นระยะห่างทางพลังงาน
เราก็จะ พาทุกคนไปดูว่าเราจะทำอะไรต่อ
อย่างเช่น เราคุยกับเขาก็คุยอะ